สวัสดีครับก็วันนี้อยู่ร้าน Numusic นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องเจ้า ลำโพงบลูทูธนะครับผมตัวนี้ก็ ตัวเล็กนะครับผมพกพาง่ายนะครับก็ยี่ห้อ KTS นะครับผม1087นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองดูด้านในกันนะครับ ผมอันดับแรกก็มีนี่เลยสายชาร์จนะครับ ก็ ด้านใน ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ฟังก์ชันนะครับผมก็จะมี นี่เลยนะครับผม ปุ่มนะครับ pause หรือว่าปุ่ม play นะครับผม ปุ่ม volume นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ FM นะครับผม ก็คือฟังวิทยุได้นะครับแล้วก็จะมี นะครับ ช่องเสียบ micro SD card นะครับผม แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB นะครับผม ช่องชาร์จ DC 5 โวลต์นะครับ ฟังก์ชันก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดดู นะครับผมเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์แล้วจะมีเป็นไฟ LED ขึ้นให้นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตใช้งานต่อเนื่องได้นะครับผม 3-4 ชั่วโมงนะครับผม แล้วแต่ว่าใช้งานนะครับเราจะใช้งานประเภทเปิดเสียงน้อยเสียงมากครับผม ก็เสียงเบสแน่นครับเสียงดี ก็ แนะนำนะครับผมมาลองฟังกันดูมาลองกันก่อนได้นะครับ ส่วนราคาตัวนี้ก็ ถูกมากครับผม290 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็ มาลองกันได้ที่หน้าร้านเลยนะครับผม ร้านอยู่ปากทางคูบอนกม.8นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากท่านนี้ครับผมสวัสดีครับ